สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บูธ Honda นะฮะ เราจะพามาดู Honda City Hatchback ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนนี่เองนะฮะสำหรับการเปิดตัวของ Honda City Hatchback เนี่ยก็เปิดตัวออกมา 3 รุ่นให้เราเลือกนะฮะ ก็จะเป็นรุ่น S Plus นะครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นเป็น SV นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 675,000 บาท แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่น RS นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 749,000 บาทนะ ส่วนระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นระบบเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda City Sedan นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ dot 12 วาล์วนะครับ 988 cc หรือว่า 1,000 cc นั่นเอง มีระบบวาล์วแปรผัน VTEC นะฮะ แล้วก็ Dual VTC พ่วงระบบเทอร์โบเข้ามาให้ด้วย กำลังสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 173 นิวตันเมตรนะครับ ก็คือแรงสุดๆใน segment เดียวกันนะฮะ ก็ต้องยกให้ Honda เขาละครับ พวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังมาให้นะครับ เท่าที่ดูก็คือน่าจะกระชับมือมากนะฮะ แล้วก็ที่พวงมาลัยเนี่ยก็มี Cruise Control มาให้นะครับ สามารถควบคุมความเร็วนะฮะอัตโนมัติได้ แล้วก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ สามารถเข้าเกียร์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแน่นะเพื่อความสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็สามารถล็อกความเร็วได้ด้วยนะ ก็ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะระบบ multifunction ของพวงมาลัยหน้าตาออกมาก็ดูดีนะครับ หน้าจอก็สวยเหมือน City Sedan กันเลยทีเดียว เรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ Honda City นะครับทำออกมาได้ดีแล้วก็ดูดีอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าเป็นความเก่งกาจเฉพาะด้านของ Honda เลยทีเดียว คอนโซลเนี่ยถ้าสังเกตดีๆก็คือมันจะเป็นพลาสติก PVC นะครับก็เป็นลักษณะการขึ้นรูปนะครับแล้วก็ทำลวดลายเหมือนหนังนะดูดีใช้ได้ แต่ว่าถ้าคน เคยเห็นวัสดุ Honda แล้วก็น่าจะเข้าใจ แต่ถามว่าดูดีไหมก็ดูดีนะครับ แล้วก็เสริมด้วย Piano Black นะครับ หรือว่า Gloss Black นั่นเองนะฮะก็คือตัดมานิดหน่อยเพื่อให้ดูดี ระบบหน้าจอก็จะเป็นระบบ Touchscreen 8 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay ได้ เชื่อมต่อระบบ Android Auto ได้ มีระบบ USB มาให้นะครับ สามารถเล่น MP4 ได้ แล้วก็มีระบบบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ ถ้าดูจากการออกแบบของ Honda City Hatchback แล้วนะครับ การออกแบบไล่ตั้งแต่หลังคาลงมาเลยนะครับ ไล่แล้วก็slope ลงมาเนี่ย ทางด้านหลังเนี่ยความลาดเอียงเนี่ยผมว่ามันดูลงตัวมาก แล้วก็มันรับเข้ากับไฟด้านหลังนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม ผมว่ามองว่ามันสวยงามนะ แล้วก็การออกแบบกันชนเนี่ยนะฮะก็ดูความเป็นสปอร์ตนะฮะ โดยปกติแล้วรถที่เป็น hatchback เนี่ยคือมันจะเน้นความเป็นสปอร์ตความเป็น racing อยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงการใช้งานอรรถประโยชน์ต่างๆนะฮะ แต่ว่า main หลักจริงๆของเราคือมันจะดูเป็น racing ไง แล้วก็การออกแบบกันชนหลังเนี่ยก็คือมีการตัดขอบสีดำนะครับ แล้วก็ลายเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับ ก็คือความสวยงามความลงตัวผมว่าโอเคเลยนะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะขายดียอดขายปังๆชัวร์ๆโดยส่วนตัวและแอดมินชอบว่างั้นผมพูดเหมือนอวยอะแต่ว่าก็ชอบจริงๆอะนะมันออกแบบได้ค่อนข้างดีอะสวยเลย ส่วนด้านหน้านี่เราไม่พูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ Honda City Sedan ปกติทั่วไปนะครับ ก็คือมันหน้าตาสวยอยู่แล้ว เอาง่ายๆเถอะด้านหลังนะครับพอพับเบาะออกมาแล้วรถดูดีมากๆนะครับพื้นที่ด้านหลังนะดูมีความกว้างมีพื้นที่เหลือเยอะมากมายกันเลยทีเดียว ด้านหลังเมื่อเราเปิดประตูมาดูแล้วเนี่ยการพับเบาะลงไปนะครับก็สามารถพับแยกได้อิสระเป็นระบบ 60-40 นะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างมากขึ้นนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ Honda โฆษณาก็คือมันสามารถปรับเป็น Ultra Set ได้ Ultra Set ก็คือมันสามารถยกพับเบาะขึ้นมาได้นะฮะเราก็สามารถใส่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้เลย ซึ่งสมัยก่อนเอาง่ายๆว่าHonda City Honda Jazz สมัยก่อนๆเนี่ยมันทำได้แต่ว่ามันโดนตัดตอนออกไปนะ ตอนนี้ก็นำกลับเข้ามาสู่ในส่วนของ Honda City Hatchback ตัวใหม่กันแล้วทีเดียว เยี่ยมยอดกันไปเลยทีเดียวครับพี่น้อง มาดูในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยก็จะได้ล้ออัดลอยมา 16 นิ้วนะครับ สี Hyper Chrome นะฮะ ได้ล้อแม็ก 16 นิ้ว ส่วนรุ่นรองลงมาทั้ง 2 รุ่นก็ได้เป็นแม็ก 15 นิ้ว ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นระบบไฟ LED นะครับ แล้วก็ไฟ Daytime นะครับ Running Light นะครับแบบ LED ด้วย ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็นระบบ LED ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะครับ ในส่วนของรุ่น RS เนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นเขาเรียกว่า Gloss Black นะครับ มีสัญลักษณ์ RS เป็นตัวสีแดงก็คือดูแบบสปอร์ตสวยๆเท่ๆกันเลยทีเดียว ส่วนสปอยเลอร์หลังก็เป็นแบบ Gloss Black เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน กระจกมองข้างเป็นสีดำแบบสปอร์ต กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวให้มาด้วย ก็ดูเขาเรียกว่าลงตัวสวยงามกันเลยทีเดียว เสาอากาศก็เป็นแบบครีบฉลามมาเป็นแบบรุ่นใหม่กันแล้วครับ ช่วงล่างที่ให้มานะครับระบบคู่หน้าก็จะเป็นแบบดิสนะครับแล้วก็คู่หลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกส่วนระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระก็คือ MacPherson Strut นะครับพร้อมกับเหล็กกันโคลงให้มาด้วยนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นระบบ Torsion Beam ให้มาเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับมาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับระบบเบรกป้องกันล้อล็อกมีระบบ ABS มาให้ด้วยแล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรกเป็น EBD นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวการเข้าโค้ง VSA นะครับระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน HSA มีมาให้ครบครันนะครับระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS ระบบล็อกประตูอัตโนมัติถุงลมนิรภัยคู่หน้าถุงลมนิรภัยด้านข้าง2ตำแหน่งแล้วก็ม่านถุงลมอีก2ตำแหน่งอันนี้คือจะเป็นตัวของ RS นะครับในส่วนของตัวธรรมดา2รุ่นก็คือจะไม่มีด้านข้าง2ตำแหน่งมาดูในส่วนของเฉดสีนะครับเฉดสีเนี่ยที่มีมาให้นะครับเฉดสีจะเป็นสีแดงสีแดงนี่คือแดงสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะก็จะมีเฉพาะรุ่น RS นะครับแล้วก็สีเทานะครับสีเทาก็จะมีปกติทั่วไปนะครับเป็นสีเทาใหม่เนาะแล้วก็สีขาวมุกนะขาวมุกเนี่ยต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับแล้วก็สีดำมุกนะครับสีดำมุกเพิ่มเงิน 6,000 บาทแล้วก็สีที่มาใหม่สดๆเลยแล้วก็ดูสวยงามมากเนี่ยอันนี้คือแอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับก็คือสีเทานม Sonic Grey นั่นเองนะครับเพิ่มเงิน 6,000 บาท แล้วก็สีขาวปกตินะครับจะมีอยู่ในรุ่น S Plus นะครับผมความยาวของตัวรถก็จะอยู่ 4,349 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ยจะอยู่ที่ 2,589 มิลลิเมตรนะครับถ้าเทียบกันแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับแจ๊สเนี่ยคือจะยาวกว่าแจ๊สอยู่ประมาณ 30 เซนนะฮะประมาณนั้นนะฮะเอาแบบคร่าวๆนะฮะแล้วก็จะสั้นกว่าซิตี้ซีดานประมาณ 20 เซนนะฮะโดยเฉลี่ยประมาณนั้นเลยถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับเบาะนั่งจะเป็นสีแดงผสมกับหนัง Alcantara นะครับผมว่าเฮ้ยมันดูสวยงามดีนะแล้วก็เย็บด้ายสีแดงด้วยดูความเป็นสปอร์ตดูเป็น racing เขาเรียกว่าทำออกมาได้สวยงามกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะลองขึ้นราคานะครับตารางผ่อนดาวของ Honda City Hatchback 2021 ให้ดูนะครับเพราะราคาต่ำสุดนะในส่วนของรุ่น S Plus ก็จะต่ำที่สุด 60 งวดก็ผ่อนประมาณ 5 ปีนะก็จะอยู่ที่ 8,611 บาทนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เนาะมันก็อยู่กับใครนะฮะที่มีเงินดาวมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ลองดูเนาะแล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับจะลองขึ้นให้เพื่อนๆตัดสินใจดูนะครับถ้าชอบแล้วก็อยากผ่อนต่อเดือนราคาเท่าไหร่ก็ลองดูแล้วเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับไม่ต้องติดต่อมาทางผมนะฮะเรื่องราคาเพราะว่าผมแค่ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆนะฮะเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆล้วนๆเลยก็คือทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ สรุปโดยรวมแล้วผมว่า Honda City Hatchback นะฮะตัวนี้เนี่ยขายดีปังปังปังแน่นอนคือยอดขายปังปังชัวร์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมว่าการออกแบบดีไซน์นะฮะด้านหน้านี่คือของ Honda City เนี่ยผมว่าสวยลงตัวอยู่แล้วแล้วก็การออกแบบนะฮะด้านหลังนะที่เป็น Hatchback ออกมาเนี่ยผมว่ามันดูลงตัวความลาดเอียงรับเข้ากับไฟท้ายที่ดูมีขนาดใหญ่แล้วก็เป็น LED เนี่ยทำให้มันสวยงามนะคือด้านหลังดูความเป็นสปอร์ตมากๆนะฮะโดยส่วนตัวแอดมินว่าสวยลงตัวแล้วก็คิดว่ายอดขายน่าจะดีแน่นอนนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือในเรื่องของสีเทานมนี่แหละโอ้โหแอดมินชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับสีนี้จริงๆเลยเชียวนะผมว่ามันโอเคเลยแหละสวยใช้ได้นะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของความแรงของเครื่องยนต์นะครับกับเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบนะครับ3สูบตัวนี้เนี่ย แรงม้านี่คือค่อนข้างเยอะแล้วก็ความแรงของตัวเครื่องยนต์เมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยแอดมินว่ามันแรงนะฮะแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยก็สามารถไปจูนไป map กันได้อีกทำให้มันแรงขึ้นได้อีกเอาเรียกว่าง่ายๆ ก็คือความแรงเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะสำหรับวัยรุ่นผมว่ายังไงมันก็ขายดีแล้วก็ความอเนกประสงค์ของการใช้งานเนี่ยมันมีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ การใช้งานการใช้สอยอรรถประโยชน์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันครบครันนะฮะแล้วก็มันสามารถมาแทนที่ Honda Jazz ได้นะใครที่กังวลว่าเฮ้ย Jazz มันต้องดีกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวความคิดเห็นของแอดมินแล้วเนี่ยมันมาแทน Jazz ได้สบายๆนะฮะอรรถประโยชน์ของมันไม่แพ้แจ๊สแน่นอนนะครับจะติดแค่เรื่องคานด้านหลังของตรงประตูซึ่งตรงกระโปรงหลังตรงฝาท้ายหลังเนี่ยมันต่ำกว่าแจ๊สเท่านั้นเองนะแต่การใช้สอยต่างๆนะครับมันทำออกมาได้ดีนะฮะเราก็ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางมากๆนะฮะแล้วก็คนที่เป็นผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยได้นั่งแล้วเนี่ยคือเขาเรียกว่าความสะดวกสบายในการนั่งผู้โดยสารหลังมันนั่งสบายกว่าแจ๊สมากมายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็พื้นที่ห้องโดยสารมันกว้างขวางกว่าแจ๊สโดยสรุปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเพื่อทำคลิปต่อไปนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ